ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะ ค่ะมื้อนี้เนาะแม่ครู่ก็จะมาอธิบายตัวเลขของปูนะคะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะหมู่บ้านนี่เนาะค่ะโอ้ปูมวนหลายค่ะไหนมาเมืองคิดย้อนหลังเนาะค่ะแม่เมืองมาเมืองคิดย้อนหลังปูกะค่อนข้างมวน เนาะ <laughs> มามาเมืองย้อนแล้วก็อยากอายอยู่เด้ค่ะ <laughs> เพราะว่า ปูปูเต้นเนาะค่ะปูฟ้อนเนาะ ก็เรียกว่าอ้าวเพิ่นคือสิมวนแท้เนาะค่ะ เมื่อวานนี้เนาะค่ะใน <coughs> ในพิธีบวงสรวงเนาะค่ะในในพิธีบวงสรวงนั่น ที่แม่ครูเห็นเนาะค่ะที่แม่ครูเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะค่ะคือพ่อกระจำนี่เนาะค่ะพ่อกระจำเพิ่นเอ่อ เพิ่นเอาเอ่อธูป ธูปที่เป็นตัวเลขเนาะค่ะมาสองอัน มาสองอันละเพิ่นเอ่อเพิ่นก็บอกว่าให้แม่ครูเลือกเอาเนาะค่ะเมื่อวานนี้ล่มเนาะค่ะมันล่มที่นี่แม่ครูก็เลยเอาเอ่อ ธูปนะคะไปจุดเนาะค่ะไปจุด ไปจุดแล้วแล้วเนี่ย เอ่อรู้สึกว่าเทียนมันจะติดจักหน่อยจังสิเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูเอาไปจี่กับกับเทียนเนาะค่ะไปจี่กับเทียน เอ่อไปจี่กับเทียนแล้วเอ่อ มันมันติดเนาะค่ะมันติดเทียนมันติดเนาะค่ะแม่ครูก็เลยเอาไปเสียบไว้นะคะก็ตั้งจิตอธิษฐานก็ว่าปู่เอ้ย ค่าเลขเอ่อมันมันจะ ออกตัวนี้ หรือเอ่อ มันจะเป็นตัวที่ปู่บอกบอเนาะค่ะ เอ่อแม่ครูเห็นเป็นสองเก้าเนาะค่ะเห็นสองเก้า แต่บ่ใหม่ต่อค่ะบ่ใหม่ต่อ ที่นี่ก็เลยจุดอีกจุดก็เลยว่าจุดใหม่อยากเห็นสามตัวเนาะค่ะก็เลยจุดอีก ก็เห็นอีกคือเก่าค่ะ เอ่อแต่ว่าตัวแม่ครู่น่ะแม่ครู่เห็นสองเก้าเนาะค่ะเห็นสองเก้าในใน ในถูบดอกที่สองนะคะแม่ครู่ก็ยังเห็นเอ่อสองเก้า ดอกแรกอะมันพังไปเลยได้ค่ะแม่ครู่ว่าจะเอามาจุดเนี่ยไหมค่ะมาจุดเฮ็ดให้มันเอ่อให้มันเห็นสามตัวเนาะแต่กะมันพังเนาะค่ะมันมันกะนั่นไป ก็เลยมาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะมาเฮ็ดใหม่มาจุดใหม่อืมมาจุดใหม่ก็ยังได้อยู่แต่ว่าเอ่อมี เอฟ ซี เนาะค่ะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นที่เขามาร่วมงาน เพิ่นทายก่อนเนาะค่ะเพิ่นทายก่อนก็เลยว่าเอ้ย ธูปน่ะ ธูปน่ะเป็นเอ่อเลขอีหยังจังซี่เนาะแต่แต่แม่ครูเห็นพังไปแล้ว อุ้ยเห็นอีกเก้าสองเหมือนเดิม เห็นเก้าสองเหมือนเดิมเนาะค่ะก็เลยว่าอ่ะมันคือแปลกแท้ เพราะว่าเอ่อยังยังที่แม่ครูบอกเนาะค่ะว่า ถ้า ถ้าที่เอ่อทำบุญเนาะค่ะซึ่งเฮาเฮาเฮ็ดบุญเฮาเฮ็ดบุญเอ่อ บุญบ้านปู่นี่เนาะนะคะ เอ่อ ก็เอาพระมาเก้าองค์เหมือนกันเนาะค่ะเอาพระมาเก้าองค์ซึ่งเอ่อแม่ครูก็เอ่อบ่ได้ บ่ได้เอ่อ เชิญเนาะค่ะบ่ได้เชิญเอ่อ พี่ๆน้องๆหลายเนาะค่ะแต่ว่าคนเนี่ยมาหลายหลายเนาะค่ะแม่แม่ครูเอ่อเชิญประมาณสามคนสี่คนนะคะก็จะมีอบตเนาะค่ะแล้วก็เอ่อคนนึงแล้วก็เอ่อป้าป้าลุงลุงอีกเนาะค่ะก็น่าจะสี่คนแต่ แต่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาหลายหลายเนาะค่ะมาหลายก็นั่นก็เป็นเอ่อ นิมิตหมายที่ดีเนาะค่ะคือลูกศิษย์ลูกหาที่เพิ่นเคารพนับถือเนาะค่ะเอ่อเพิ่นก็ได้มาหาปู่เนาะ ซึ่งมันเป็นบุญที่เราทำบุญเอ่อบ้านให้ปู่ละกะ เอ่อได้นิมนต์พระมาเก้าองค์ ซึ่งลูกสาวของเพิ่นเนาะค่ะลูกสาวของเพิ่นกะได้นิมนต์พระมาเก้าองค์คือการที่เฮ็ดงานบริษัทเนาะค่ะ เอ่อที่ที่เอ่อทำบุญบ้านเนาะค่ะหรือว่าทำบุญบริษัทเนาะ ซึ่งมันเป็นเลข น่าแปลกเด้อค่ะน่าแปลกมากๆ แต่ว่าถูก นี่ค่ะ เห็นเห็นอยู่เนาะ นี่ค่ะ อ่าเจ็ดหนึ่งเก้าอันนี้ก็เจ็ดหนึ่งเก้าแต่ข้างบนมันเป็นสองเก้าไหมคะเป็นอย่างแม่ครู่ถึงได้ให้เมืองตัวนี้เนาะค่ะเพราะว่า เพราะว่าเราจุดธูปก็ได้สองเก้านะคะแม่ครู่ก็เลยมีความรู้สึกว่าจะเป็นสองเก้าหรือเปล่าเนาะค่ะเพราะว่า เอ่อเลขตัวเลขที่ปูเด่นนี่ก็คือเก้าเนาะค่ะเก้า เอ่อเพิ่นเพิ่นเด่นเก้าเนาะค่ะเพิ่นก็ให้เข้ามาเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะเก้าหนึ่งเจ็ดเลยเอ่อ มันจะเป็นคือจังที่ เห็นบอลเนาะค่ะแต่ว่าเลขสามเลขเอ่อเลขเด่นข้างบนเนาะค่ะเลขเด่นข้างบนของเพิ่นน่ะมันจะเป็นเก้าหนึ่งห้าศูนย์เนาะค่ะ แล้วห้าศูนย์นี่เพิ่นบ่ได้ให้เนาะค่ะเพิ่นบ่ได้ให้แต่แต่ให้เรามาก็คือเอ่อห้าสามเนาะค่ะได้ให้เข้ามาห้าสามในวันพิธีเนาะค่ะ เพิ่นว่าค่ะ ถ้าสูตาบ่บอดเนาะค่ะตาบ่บอดสูสูสิเห็นอยู่เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ สูสิเห็นอยู่ เอ่อ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลขขันก่อนเนาะค่ะค่อยนี่ อันนี้เลขขันปูเนาะค่ะเลขขันที่เฮาเฮ็ดพิธีให้เมืองสามแถวก่อนเนาะค่ะให้เมืองสามแถวก่อนว่าเจ็ดมันจะมาไหมเนาะค่ะเจ็ดจะมาบ่เพิ่นให้มากนั่นก็คือเอ่อที่เฮาแต่งขันเนาะค่ะซึ่งอันนี้ขันนี่เนาะค่ะขันขันคู่นี่ก็คือจะให้เอ่อกองยาวเป็นคนแต่งเนาะค่ะเป็นหยังเอ่อแม่ครู่ถึงได้สั่งลูกศิษย์ลูกหาว่าอย่าพากันแต่งขันเอาเองเด้อเพราะว่าอยากรู้ว่า เอ่อตัวเลขที่ปู่ให้น่ะจะตรงไหมเนาะค่ะจะตรงไหม ตอนแรกเนาะค่ะเอ่อน้องน้องเพิ่นเห็นเพราะว่าจังใดเฮาก็ต้องเขียน อ่าจังสั่นอยู่แล้วเนาะค่ะเอ่อเขียนก็คือหนึ่งสองจังซี่เนาะ น้องเพิ่นว่ามีแบงค์ยี่สิบสองใบที่ที่ให้เอ่อคุณตาเพิ่นเป็นผู้ เพิ่นเป็นผู้แต่งขันเนาะค่ะเป็นผู้แต่งขันซึ่งแต่งออกมาแล้วเนาะค่ะแต่งออกมาแล้วมันเป็น ตอนแรกมองเห็นแล้วว่าสั่นน้องน้องว่าเห็นคือจังเพิ่นจะเอาหานี่ล่ะขึ้นมาว่าสั่นนี่นี่นี่คือจังเพิ่นสิเอาหานี่ล่ะขึ้นมาแต่เพิ่นบ่เอาอยู่ซื่อเพิ่นเปลี่ยนแวบโลดว่าสั่นแล้วเพิ่นก็ เอาแต่งให้เลยมันกลับเป็นตัวนี้เลยค่ะเป็นตัวนี้ สังเกตมึงเด้อค่ะนี่อันนี้คือขันเด้อค่ะขันอันนี้สามแถวนี่มันก็จะเป็นเจ็ดอันมีหนึ่งเจ็ดหก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะเลขของปู่หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อซึ่งแม่ครูก็เลยมีความรู้สึกกับลูกศิษย์เนาะว่าเลขมันไม่เปลี่ยนนะจริงๆดูแล้วมันไม่เปลี่ยนแล้วก็สังเกตดูนะคะ อันนี้เจ็ด นะคะอันนี้เจ็ดสอง แล้วก็สอง จังเสียนไหมคะมันมันหนาแปด มันหนาแปดเนาะค่ะอันนี้ก็คือเจ็ดแล้วก็สองแล้วก็เจ็ดและอันนี้อีกเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่แน่ใจว่าเลขเจ็ดนี่มันจะมาบ่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยขอเนาะค่ะขอซึ่งมันเป็นเลขเจ็ดที่ค่อนข้างมาก นี่ เห็นบ่คะ เป็นเจ็ดสองให้ระวังเด้อค่ะให้ระวังเพราะว่าย่านย่านตัวเลขย่านตัวเลขกลับหัวอีกไหมคะย่านตัวเลขกลับหัว เอ่อให้ทุกคนระมัดระวังเด้อค่ะ โอ้แม่อันนี้เขียนผิดเหรอ เออใช่ใช่อันนี้เขียนผิดมันไม่ใช่หนึ่งแปด อันนี้แม่ครู่เขียนผิดเดี๋ยวแม่ครู่จะ คือคือแม่ครู่อ่าลอกลอกตัวที่ท่านเจ้าเขียนน่ะ อ่าคือคือไม่อยากดูเลขที่จะแปะเนี่ยนะคะใบใบใบจริงๆเนี่ยนะคะอันนี้ใบจริงๆแม่ครู่ลอกให้มันชัดเจนมันโตหน่อยไหมคะให้สังเกตมึงนี่ สังเกตมึงแถวนี่แล้วก็อันนี้ก็เจ็ดแล้วก็สองเนาะค่ะแล้วก็เจ็ดแล้วก็สองอีกไหมค่ะให้สังเกตมึงเด้อนี่เด้อเจ็ดแล้วก็สองอีกเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ให้สังเกตให้ระวังเด้อค่ะให้ระวังตัวนี้นี่ตัวนี้ ค่ะ เพราะว่าเอ่อขันเฮ้านี่มันจะเป็นอยู่แค่ แค่เอ่อเขาเรียกอะไรคะ เจ็ดสองที่ที่ซ้ำเนาะค่ะที่ซ้ำเลย ที่ซ้ำมากๆนี่ก็คือเจ็ดสองถ้าเราจะระวังเนาะค่ะระวังนี่ก็คือนี่แหละค่ะ แปดเก้าหก นี่แปดเก้าหกให้ระวังเพราะว่าเอ่อเลขที่ลูกสาวเขาแต่งมานะคะเพิ่นมักแปดแห้งนี่ค่ะมันก็จะเป็นแปด ห้า แปดจังสี่อีกคือเก่าเห็นไหมคะถ้าเป็นเลขหามเนาะค่ะถ้าเป็นเลขหามมันก็จะเป็นแปด แปด เอ่อ แม่นค่ะแปดห้าแปด ถ้าเป็นเลขหามเนี่ยนี่เดี๋ยวแม่ครู่จะเฮ็ดให้มึงเด้อ คือคือแม่ครู่จะเฮ็ดเอ่อในใน ในสูตรในในที่เอ่อเป็นอยู่ในขันเนาะค่ะแม่ครู่จะจับจะจับตัวลักให้เลยในในงวดนี้เนาะค่ะงวดที่แล้วมันเข่าเพราะว่าเฮาบ่ได้จับเอ่อเลขขันให้นำเนาะค่ะนี่ค่ะ อันนี้เนาะ ซึ่ง เลขปู่ให้มาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะมีเก้ามีหนึ่งมีห้ามีศูนย์เนาะค่ะเด่นที่เก้าเนาะค่ะห้าเก้าหนึ่งเจ็ดแต่ตัวนี้ไหมค่ะตัวนี้เพิ่นบ่ได้ให้ไหม ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ให้หน้าแปดเนาะค่ะหน้าแปดเออ แต่อย่าลืมเด้อค่ะตำรวจแม่ครู่ถือตำรวจจับอ๋อบ่ท่านได้จับดอกค่ะคือแม่ครู่จะไปหาป่าสี่ตัวได้ป่าสี่ตัวเป็นปลาคอเนาะค่ะเจ็ดสองนี่เป็นตัวชนแล้วซึ่งท่านก็เอามาให้เรา ละกะเอ่อสามห้าเนาะค่ะสามห้าห้าสามอันนี้คือตัวเลขปูแปลกมากๆว่าเป็นหยังปูคือบ่ให้ตัวนี้เนาะค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าแม่ครูจะเป็นคนค่อนข้างที่จะฝันแม่นเนาะค่ะ เอ่อเลข อันนี้เลขไปไกลๆเนี่ยเนาะค่ะหมู่บ้านนี่ก็ น่าจะมาเอ่อ เก้าเก้าเก้าหกมันบ่ค่ะนี่ค่ะเลขไปไกลๆเนาะเออแต่ระมัดระวังเด้อค่ะระมัดระวังวันพุธนี่ เอ่อสองสองนี่สองสองให้ระวังเด้อเอ่อวันพุธเนาะอ่าถ้าเป็นเลขเล่าเนาะค่ะเป็นเลขเล่านี่ให้ระมัดระวังค่ะส่วนเลขคุณตาเนาะค่ะเอ่อคุณตาเพื่อนนั่นไปไปงานศพพี่น้องว่าซั่นไปงานศพพี่น้องติดต่อบ่ได้เพิ่นไปแบบว่า ไอ้มองนั่นมันเป็นมันเป็นเขาว่าซั่นหลานเพิ่นว่ามันเป็นผู้เขาล่ะสัญญาณบ่มีว่าซั่นไอ้โทรบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นโทรบ่ได้เพิ่นไปกับท่านหันเลขโทรบ่ได้ว่าซั่น แต่อันใกล้สิกลับมาแล้วล่ะแม่ครู่เพิ่นว่าเพราะว่าแม่ครู่ติดต่อเล่าบ่ได้เนาะค่ะติดต่อเล่าบ่ได้ก็เลยโทรไปสอบถามกับหลานหน่อยเพิ่นเนาะค่ะหลานหน่อยเพิ่นก็บ่น้อยดอกว่าอายุสิบสี่ สิบห้าแล้วเนาะ ค่ะอันนี้ก็คือเลขของปูเนาะค่ะเอ่อ ท่านไม่แน่ใจอยู่แค่เลขเจ็ดเลขเดียวนะคะเลขเจ็ดที่อาจจะเด่นหรือบ่เด่นจังเสียนไหมคะให้ระมัดระวังเด้อแต่แม่ครูก็จะดูอีกทีนึงว่าคุณตาจะให้อีหยังมาเนาะค่ะให้อีหยังมา แต่ปู่บอกเลยเนาะค่ะบอกเลยว่าเอ่อเจ็ดมันจะมาไหมแต่เพิ่นเฮ็ดแล้วมันก็เจ็ดอีกคือเก่าเนาะค่ะก็น่าจะมานะเก้าหนึ่งเจ็ดแต่เลขที่เฮาเฮ็ดหมู่บ้าน อ้าวเขียนผิด เลขเลขที่เฮาเฮ็ดหมู่บ้านนี่เนาะค่ะคือแม่ครูค่อนข้างที่จะมั่นใจเอ่อตัวแม่ครูเด้อ <laughs> แต่ผู้อื่นสิมั่นใจคือแม่ครูบ่เนาะ เพราะว่า มันหนาแปลกไหมค่ะมันหนาแปลกอยู่ที่ว่าเอ่อ เป็นเป็นหยังไง เอ่อ เอา เอ่อเป็นอย่างที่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 บอกว่ามันมันคือซ้นกันแท้จังซี่นะ เพราะว่าเอ่อลูกสาวเพิ่นก็จุดมันก็ได้เอ่อ เก้าสองแม่นบ่คะ แล้วเขาก็จุดอีกมันก็เป็นเก้าสองอีกไหมค่ะมันน่าแปลกตรงนี้ล่ะ น่าแปลกมากๆเนาะ มันน่าแปลก แม่ครู่ก็เลยจับให้นี่ค่ะ นี่ค่ะก็คือเก้าสองห้าศูนย์นะคะห้าศูนย์เอามาแต่ใส่ห้าศูนย์นี่แม่ครู่เอามาแต่บ้านเลขที่ของปู่นะคะเอามาจากบ้านเลขที่ของปู่เนาะค่ะ แต่ท่านจะเขียนให้ตั้งแต่วันแรกเนาะค่ะวันแรกเลยเก้าสองนี่วันแรกตั้งแต่เฮาเฮ็ดพิธีเพราะว่ามันจะมี เอฟ ซี คนหนึ่งที่มาดูดวงกับท่านเนาะเพิ่นเขียนใส่มือก็คือเก้าสองเจ็ดนะคะเก้าสองเจ็ด แล้วเพิ่นก็มาให้เฮาสองเจ็ดเนาะค่ะอันนี้แม่ครู่จับมาจากในขันของน้องแอ๊กแล้วก็พี่สาวเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วมันออกมันออกเอ่อ ที่เอาของเอ่อพี่สาวแล้วก็ของน้องแอ๊กตัวเด่นของน้องแอ๊กที่อยู่ด้านล่างเนาะค่ะของของน้องแอ๊กน่ะมันจะเป็นเอ่อแปด เนาะค่ะแต่ว่าของอ่า ของของพี่สาวน่ะมันจะเป็นแปดห้าแปดแม่ครู่ก็เลยจับมาให้แบบนี้เด้ออันนี้คืออธิบายตัวเลขของปูเนาะค่ะแต่ก็จะคุยกับลูกศิษย์ลูกหาอีกรอบนึงเนาะค่ะว่า คำอธิบายที่แม่ทำไปใน YouTube นี่ถูกต้องแล้วไหม หลังเราจะคุยกันอีกที่นึงว่ามันมีอันใดขาดหายไปบ่ค่ะมันมีขาดหายนี่ก็ฝากบอกแม่เด้อเพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ตัวเลขที่แม่นยำเนาะค่ะ ซึ่งมันก็จะบ่หลายตัวดอกค่ะ เพราะตัวที่เราจับมามันก็อยู่ในตัวของปู่อยู่เนาะค่ะมันอยู่ในตัวปู่เพราะตัวปู่คืออะไรคะก็คือเก้าหนึ่งห้าศูนย์เนาะค่ะที่แม่ครู่จับห้าศูนย์ให้นั่นก็คือทำบุญบ้านให้ท่านนะคะจะเป็นห้าศูนย์หรือเปล่าเนาะค่ะเพราะว่าเฮาขึ้นบ้านปู่ย่ำได้มันอันมันออกเนาะค่ะมันออกอืม แต่แม่ครูค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะมั่นใจนั่นก็คือเอ่อ เลขเจ็ดน่าจะมา เลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านี่น่าจะมาเพราะว่า มันชนนะคะมันชนตรงที่ว่าสองเก้าสองเก้าอยู่ตลอดนี่ไหมคะสี่เทียเลยนั่นก็คือเอ่อถ้าเป็นก็คือหกครั้งเนาะค่ะหกครั้งนี่คือปูเขียนให้เอ่อสองครั้งเนาะค่ะแล้วก็ ลูกสาวเขานี่ลูกลูกสาว <laughs> ลูกสาวปู่ท่านนะคะก็คือ จุด จุดประทัดได้เนาะค่ะจุดประทัดได้ก็เป็นสองเก้าอีกแล้วก็เจ็ดหนึ่งเก้าเอ่อเก้าหนึ่งเจ็ดอีกเนาะค่ะซึ่งมันแปลกตัวนี้เนาะค่ะแล้วเนาะค่ะแล้วแล้วเอ่อครั้งที่เหลืออีกสองครั้งเนาะค่ะซึ่งแม่ครูจุดธูปตัวเลขอยู่ที่เอ่อ พิธีบวงสรวงเปิดทรัพย์เปิดโชคนะค่ะแล้วก็เฮ็ดบุญบ้านให้ปู่เนาะค่ะเราแล้วเราเอา พระเก้าองค์เหมือนกันเนาะค่ะซึ่งก็ออกมาสองเก้าอีกนี่แหละค่ะที่หน้าแปลกเนาะค่ะจุดสองแถวกับสองเก้าคือเก่าเนาะค่ะ แต่แม่ครูเห็นแค่สองเก้าเก้าสองอยู่จังเสียนะ ค่ะลองเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะเอ่อแม่ครูก็มาบอกเพียงแนวทางเด้อค่ะบ่ได้สนับสนุนเล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่มึงเด้อมันจะดังบ่เนาะค่ะแต่ท่านเจ้าบอกว่า เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ดังแห้งว่าสั่นเออแต่มันดังแห้งเจ็ดสองเก้าสอง เนาะค่ะเท่ากับปู่ให้ขึ้นเนาะค่ะขึ้นขึ้นหนึ่งแต้มเท่านั้นเนาะค่ะค่ะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ